ยินดีต้อนรับกลับสู่ SA Luxury Auto แหล่งรวมรีวิวรถหรูจากทั่วโลกที่คุณไว้วางใจได้ วันนี้เราจะพาคุณไปชมรถ SUV รุ่นใหม่ล่าสุดปี 2026 Toyota Crown Kluger รถที่ผสมผสานความหรูหราเทคโนโลยีล้ำสมัยและความน่าเชื่อถือในแบบฉบับของ Toyota ได้อย่างลงตัว รถรุ่นนี้ได้รับความสนใจจากทั่วโลกอย่างรวดเร็วด้วยดีไซน์ที่สง่างาม ความสบายเหนือระดับและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมบนทุกสภาพถนน มาดูกันว่าอะไรที่ทำให้ Toyota Crown Kluger ปี 2026 โดดเด่นกว่ารถ SUV รุ่นอื่น ๆ สิ่งแรกที่สะดุดตาคือรูปลักษณ์ภายนอกที่หรูหราและทรงพลัง Toyota Crown Kluger 2026 มาพร้อมกับดีไซน์ที่ผสมผสานความแข็งแกร่งและความงามได้อย่างลงตัว กระจังหน้าแบบคราวเอกลักษณ์เฉพาะตกแต่งด้วยโครเมียมเพิ่มความโดดเด่นบนท้องถนน ไฟหน้าเลดแบบใหม่ดีไซน์ Matrix Beam ให้ทัศนวิสัยที่ชัดเจนและเพิ่มความดุดันให้กับด้านหน้า เส้นสายของตัวถังถูกออกแบบอย่างโฉบเฉี่ยวไล่ไปถึงด้านท้ายที่ติดตั้งไฟท้ายเลดแบบต่อเนื่องพร้อมคิ้วโครเมียมเพิ่มความหรูหรา รูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวนี้ไม่เพียงแต่สวยงามแต่ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการไหลของอากาศและประหยัดน้ำมันมากขึ้นอีกด้วย ภายในห้องโดยสารของ Crown Kluger 2026 เต็มไปด้วยความหรูหราและเทคโนโลยีทันสมัย วัสดุที่ใช้ตกแต่งเป็นแบบพรีเมียม เบาะหนังแท้สัมผัสนุ่มพร้อมไฟ ambient light เพิ่มบรรยากาศแห่งความหรูหราให้ภายในห้องโดยสาร หลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาช่วยเพิ่มความโปร่งโล่งสบาย หน้าจอสัมผัสขนาด 14 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมกับหน้าจอแสดงผลดิจิทัลเต็มรูปแบบที่ให้ข้อมูลชัดเจนทุกมุมมอง ระบบเสียง JBL ระดับพรีเมียมช่วยเติมเต็มประสบการณ์การเดินทาง พร้อมระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกโซน และระบบเก็บเสียงที่เงียบสงบทำให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความผ่อนคลาย ใต้ฝากระโปรง Toyota Crown Kluger 2026 มาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์ที่หลากหลาย รุ่นยอดนิยมคือเครื่องยนต์ไฮบริดขนาด 2.5 ลิตรที่มอบทั้งพลังและความประหยัดน้ำมัน ระบบไฮบริดรุ่นใหม่ล่าสุดของ Toyota ช่วยให้การเร่งแซงราบรื่นและเงียบสนิท ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อให้การยึดเกาะถนนที่ยอดเยี่ยมแม้ในสภาพถนนเปียกหรือลื่น ช่วงล่างได้รับการปรับแต่งให้ขับนุ่มนวลและมั่นคง แม้ใช้ความเร็วสูงก็ควบคุมได้ดีเยี่ยม ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือออกทริปทางไกล รถรุ่นนี้ก็พร้อมมอบความมั่นใจให้คุณทุกเส้นทาง ด้านความปลอดภัย Toyota Crown Kluger 2026 มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense 3.0 รุ่นใหม่ล่าสุดประกอบด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบตรวจจับจุดอับสายตา และระบบเตือนเมื่อมีรถตัดหลังเทคโนโลยีทั้งหมดนี้ทำงานร่วมกันเพื่อให้ความปลอดภัยสูงสุดแก่ผู้ขับและผู้โดยสาร โครงสร้างตัวถังแข็งแรงและถุงลมนิรภัยรอบคันช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกการเดินทาง ฟีเจอร์อัจฉริยะอื่นๆ ก็ครบครันเช่นประตูท้ายไฟฟ้าแบบแฮนด์ฟรีแท่นชาร์จโทรศัพท์ไร้สายกระจกมองหลังดิจิทัลและกล้องรอบคัน 360 องศา เพื่อความสะดวกในการจอดเบาะหลังสามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในครอบครัว การเดินทางไกลหรือแม้กระทั่งทริปผจญภัยโตโยต้าได้ออกแบบให้ทุกฟังก์ชันสะดวกและใช้งานง่ายอย่างแท้จริง สรุปได้ว่า Toyota Crown Kluger ปี 2026 คือ SUV ที่รวมความหรูหราเทคโนโลยีและสมรรถนะไว้ในคันเดียวสะท้อนความเป็นผู้นำของโตโยต้าที่พร้อมมอบความเหนือระดับให้กับผู้ขับในทุกมิติ ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกสุดสง่างาม ห้องโดยสารหรูหราทันสมัยไปจนถึงเครื่องยนต์ไฮบริดประสิทธิภาพสูง ถ้าคุณกำลังมองหารถ SUV พรีเมียมที่ตอบโจทย์ทั้งความหรูและความประหยัด Crown Kluger คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบ ขอบคุณที่รับชมรีวิวรถ Toyota Crown Kluger 2026 จาก SA Luxury Auto ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ แชร์และกดติดตามช่อง SA Luxury Auto เพื่อไม่พลาดรีวิวรถหรูรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำเสนอให้คุณในตอนต่อไป ยินดีต้อนรับกลับสู่ SA Luxury Auto แหล่งรวมรีวิวรถหรูจากทั่วโลกที่คุณไว้วางใจได้ วันนี้เราจะพาคุณไปชมรถ SUV รุ่นใหม่ล่าสุดปี 2026 Toyota Crown Kluger รถที่ผสมผสานความหรูหราเทคโนโลยีล้ำสมัยและความน่าเชื่อถือในแบบฉบับของ Toyota ได้อย่างลงตัว รถรุ่นนี้ได้รับความสนใจจากทั่วโลกอย่างรวดเร็วด้วยดีไซน์ที่สง่างาม ความสบายเหนือระดับและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมบนทุกสภาพถนน มาดูกันว่าอะไรที่ทำให้ Toyota Crown Kluger ปี 2026 โดดเด่นกว่ารถ SUV รุ่นอื่น ๆ สิ่งแรกที่สะดุดตาคือรูปลักษณ์ภายนอกที่หรูหราและทรงพลัง Toyota Crown Kluger 2026 มาพร้อมกับดีไซน์ที่ผสมผสานความแข็งแกร่งและความงามได้อย่างลงตัว กระจังหน้าแบบ Crown เอกลักษณ์เฉพาะตกแต่งด้วยโครเมียมเพิ่มความโดดเด่นบนท้องถนน ไฟหน้า LED แบบใหม่ดีไซน์ Matrix Beam ให้ทัศนวิสัยที่ชัดเจนและเพิ่มความดุดันให้กับด้านหน้า เส้นสายของตัวถังถูกออกแบบอย่างโฉบเฉี่ยวไล่ไปถึงด้านท้ายที่ติดตั้งไฟท้าย LED แบบต่อเนื่องพร้อมคิ้วโครเมียมเพิ่มความหรูหรา